กำลังเหมาะต้น แต่ต้นนี้ใบใหม่ไปหน่อยเนี่ยเป็นไง
บุรี ด้วยนโยบายพัฒนา
สามกองสี่กองเลย ครับก็ท่อนี้ก็ยังใช้งานได้ตามปกติ แข็งแรงนะครับไม่มีการเสียหาย
ก็ ถือว่าเป็นท่อคุณภาพสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ครับครับ
มาทนทานต่อแสงแดดทนทานต่อฝนฟ้าอากาศเป็นอย่างยิ่งนะครับ ราคาแพงมากครับ
เลย
แค่ไม่ยืนใครจะจับ จ้องปืนมาเล่นตรงนู้นจ้องปืนอย่างนี้ไม่ได้อะ ของเขาดีจริงๆ
ตามที่มีกระแสข่าวในโซเชียลว่า อบต.วังตะโนดเอาท่อ HDPE มากองไว้
ครับ
โดยที่ยังไม่ได้ดำเนินการ
ครับ
ก็จะขอชี้แจงให้ ชาว
เอาเน็ต
บ้านรู้ว่าที่อบต.วังตะโนดขอมานั้น เพื่อที่จะเอามาทำน้ำประปาให้กับหมู่บ้านหมู่ 4 หมู่ 6 หมู่ 7 แล้วก็ 1 2 3 เพื่อ ปรับปรุงแก้ไขระบบน้ำประปาของหมู่บ้านให้ดีขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากอบจ.จังหวัดจันทบุรีนะครับ ทีนี้เอามากองแล้วก็เกิดปัญหาว่าช่างของเราย้ายไปพอดีก็เลย ต้องรอช่างที่จะมาดำเนินการให้ออกแบบให้แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการกำลังจะเร่งก่อสร้างในเร็วๆนี้ครับ
ก่อนที่จะให้งบประมาณมาที่อบต.วังตะโนดก็ขอชี้แจงว่าอบจ.จันทร์นั้นถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของท้องถิ่นทุกท้องถิ่น เรามีหน้าที่ ให้งบประมาณให้ ท่อน้ำดิบ อย่างเดียวครับเราไม่มีหน้าที่ต้องไปเช็คก่อนว่า คุณพร้อมหรือเปล่าคุณมีช่างหรือเปล่านะครับเราต้องให้เครดิตกันขอมาเราก็ให้ไปนะครับก็ขอชี้แจงความถูกต้องที่การองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนั้นดำเนินการก็เพื่อ ช่วยแก้ไขปัญหา การขาดแคลนน้ำประปาของตำบลวังตะโนดครับ